บทที่ 500 พวกเขามาที่นี่เพื่อรับเงินรางวัลก้อนโต และพวกเขาไม่ต้องการทำให้มันเป็นไปไม่ได้สำหรับพวกเขาที่จะอยู่รอดในสหพันธรัฐ ดังนั้นในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดจึงติดตามเย่หลิงอย่างเงียบๆเพื่อรอโอกาส ในฐานะนักฆ่าคุณต้องมีความอดทนคนที่ไม่มีความอดทนเลยจะไม่สามารถบรรลุผลสำเร็จใดๆได้แม้ว่าพวกเขาจะกลายเป็นนักฆ่าก็ตาม หงซิ่วที่ลงมาจากเรือเหาะทางด้านหลังเห็นเย่หลิงค่อยๆเดินจากไป ขณะเดียวกันเธอก็สังเกตเห็นคนที่ติดตามพวกเขาอย่างลับๆ เธอเดาตั้งแต่วินาทีแรกว่าคนเหล่านี้น่าจะมาที่นี่เพื่อฆ่าเย่หลิง สิ่งที่หงซิ่วเห็นตอนนี้คือเกือบ5หรือ6คน ต้องบอกว่ารางวัลครั้งนี้สูงจริงๆ และมีนักฆ่าจำนวนมากถูกล่อลวงเพื่อให้สามารถซ่อนได้หงซิ่วเพียงติดตามเย่หลิงโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจ โดยอยู่ห่างจากเธอและแทบไม่มีใครสังเกตเห็นเธอเลย นักฆ่าต่างมุ่งความสนใจไปที่เย่หลิงในเวลานี้ นั่นเป็นข้อมูลมูลค่า100 ล้านดังนั้นพวกเขาจึงต้องจับตาดูมันอย่างใกล้ชิด และนักฆ่าเหล่านี้ก็สังเกตเห็นเพื่อนร่วมงานคนอื่นด้วย เมื่อพวกเขาสังเกตเห็นกันนักฆ่าเหล่านี้ก็ระวังตัวอยู่ในใจเช่นกัน บางครั้งมันเกือบจะเป็นเรื่องปกติที่นักฆ่าจะโจมตีกันเพื่อแย่งชิงเป้าหมาย เย่หลิงหญิงกำลังเดินอยู่บนถนนในเมืองเซิงเหยา และเขาไม่สนใจเลยเกี่ยวกับฆาตกรที่แอบอยู่ข้างหลังเขาเลย ตราบใดที่คุณยังอยู่ในเมืองอีกฝ่ายจะไม่กล้าโจมตีคุณและเย่หลิงกำลังคิดถึงปัญหาในตอนนี้ หากเหลือเวลาอีก8วันตามเวลาที่ระบบกำหนด แล้วหากฉันอยู่ในเมืองเป็นเวลา8วันนี้ ฉันจะสามารถทำภารกิจนี้ได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ เมื่อคิดเช่นนี้ถัวเซียงก็สามารถใช้ประโยชน์จากช่องโหว่นี้ได้อย่างแน่นอน เย่หลิงเปิดแผงระบบที่ไม่มีใครมองเห็น และมองไปที่เวลาที่เหลือที่ถูกไล่ล่า อย่างไรก็ตามเย่หลิงเห็นได้ชัดว่าคิดมากเกินไป ตั้งแต่วินาทีที่พวกเขาเข้าไปในเมือง การนับถอยหลังสู่การติดตามก็หยุดนับแล้ว กล่าวอีกนัยหนึ่ง เขากล่าวว่าตราบใดที่เขายังคงอยู่ในสนาม เขากำลังถูกไล่ล่าและเวลาของการถูกไล่ล่าจะไม่ไหล ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นข้อบกพร่องของระบบ แต่โดยไม่คาดคิดระบบเสียหายไปแล้ว เหตุผลที่ฉันถูกไล่ล่าบนเรือเหาะเมื่อก่อนคือเวลาไม่หยุดนิ่ง ถ้าเรือเหาะไม่ปลอดภัยอย่างแน่นอนก็จะมีการสู้รบ ตอนนี้เราได้เข้าไปในเมืองและอยู่ในสภาพที่ปลอดภัยแล้ว ระบบจะหยุดนับเวลาตามธรรมชาติดูเหมือนว่าฉันไม่สามารถใช้ประโยชน์จากช่องโหว่ที่ฉันต้องการใช้ประโยชน์ได้ แน่นอนว่ามันไม่ง่ายเลยที่ระบบจะมีข้อบกพร่อง อนิจจา ดูเหมือนว่าฉันจะคิดมากเกินไปและวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผล ปิดแผงระบบอย่างเงียบๆเย่หลิงถอนหายใจ เนื่องจากมันไม่ได้ผลจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากบังคับมัน จุดหมายของฉันในครั้งนี้อยู่ในภูเขาทางตอนเหนือของเมืองเฉิงเหยา ภูเขาใหญ่นั้นเรียกว่าสันเขาหนาม ที่นั่นมีสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณที่เย่หลิงต้องการ สิ่งที่ฉันรู้ตอนนี้ก็คือมีเพียงสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณเท่านั้นที่สามารถพบได้ และที่สำคัญที่สุดคือความแข็งแกร่งของมอนสเตอร์ที่นั่นก็ไม่ได้อ่อนแอเช่นกัน บางคนเคยเห็นมอนสเตอร์ที่สูงกว่าระดับ 7 หรือแม้แต่ระดับ 8 ที่นั่นด้วยซ้ำ ปัจจัยเสี่ยงมีสูงมาก เหตุผลที่เย่หลิงกล้าไปสถานที่แห่งนี้ก็เนื่องมาจากความช่วยเหลือจากแก่นแท้และเลือดของคริสตัลฟีนิกซ์เมื่อตกอยู่ในอันตราย เสี้ยวหนึ่งของแก่นแท้และเลือดของคริสตัลฟีนิกซ์สามารถช่วยคุณได้ ยิ่งไปกว่านั้นไม่จำเป็นต้องอัญเชิญนกฟีนิกซ์ศักดิ์สิทธิ์ออกมา ความรู้สึกของสัตว์ประหลาดนั้นแหลมคมมาก ออร่าอันทรงพลังที่เปล่งออกมาจากแก่นเลือดและเลือดของคริสตัลฟีนิกซ์ สัตว์ประหลาดธรรมดาจะไม่เข้าใกล้เย่หลิงเลย แน่นอนว่านี่จำกัดเฉพาะมอนสเตอร์ธรรมดาเท่านั้น หากเป็นทูตวิญญาณ หรือสัตว์ประหลาดที่มีพลังเป็นพิเศษ ออร่าที่ปล่อยออกมาจากแก่นแท้และเลือดของคริสตัลฟีนิกซ์จะไม่น่ากลัวนัก จากเมืองเซิงเหยาถึงสันเขาหนาม เป็นเพียงถนนระหว่างนั้นซึ่งใช้เวลาหลายชั่วโมง คาดว่าภายในไม่กี่ชั่วโมงนี้ฆาตกรจะไม่พลาดโอกาสนี้เย่หลิงคิดอยู่ครู่หนึ่งและตัดสินใจออกไปทันที ตอนนี้มีนักฆ่าเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่ตามทัน เมื่อเวลาผ่านไปก็จะมีนักฆ่าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ หากคุณรอจนถึงตอนนั้นเพื่อดำเนินการ ฉันเกรงว่าคุณจะประสบปัญหามากยิ่งขึ้น ขณะที่ยังมีเวลาอยู่บ้างเย่หลิงก็พร้อมที่จะออกเดินทางทันที หลังจากคิดถึงเรื่องนี้แล้ว เย่หลิงก็รีบเร่งไปทางเหนือของเมืองเฉิงเหยาโดยไม่หยุด หลังจากหารถได้แล้วเย่หลิงมาก็รีบไปที่ประตูทิศเหนือ ฆาตกรเห็นเย่หลิงเข้าไปในรถและออกไปทีละคน และพวกเขาทั้งหมดก็พบรถที่จะติดตามเขา แม้ว่าพวกเขาจะไม่รู้ว่าทำไมจู่ๆเย่หลิงจึงเร่งความเร็วแต่สำหรับพวกเขาพวกเขาแค่ต้องตามให้ทันตอนนี้ไม่ใช่เวลาที่จะดำเนินการ ดังนั้นพวกเขาจึงต้องปฏิบัติตาม เย่หลิงกำลังคิดอะไรอยู่ทำไมจู่ๆเขาถึงเริ่มเคลื่อนไหวในเวลานี้ เขาต้องการออกจากเมืองตอนนี้หรือไม่ หงซิ่วที่ติดตามมาจากระยะไกลรู้สึกสับสนว่าทำไมเย่หลิงจึงไม่เตรียมตัวในเมืองก่อนที่จะมุ่งหน้าไปยังจุดหมายปลายทางของเขา คุณต้องรู้ว่ามันจะเป็นอันตรายมาก หากคุณรีบออกจากเมืองโดยมีนักฆ่าเหล่านี้ติดตามคุณ บทที่ 501 หงซิ่วไม่มีเวลาคิดมากและขึ้นรถแล้วตามไปทันที อาจกล่าวได้ว่าหงซิ่วมีความรู้สึกมากมายต่อลูกศิษย์ของเธอ ควรจะกล่าวว่าตั้งแต่เธอมาเป็นอาจารย์ ของเย่หลิงถือได้ว่าเป็นลูกศิษย์ที่อุทิศตนมากที่สุดของเธอไม่ใช่ใครอื่น แม้ว่าเมืองเซิ่งเหยาจะไม่ใหญ่เท่ากับเมืองศักดิ์สิทธิ์ แต่ก็ยังใหญ่กว่าและเจริญรุ่งเรืองมากกว่าเมืองเล็กๆ เช่นเมืองเทียนฮุย เพียงออกจากเรือเหาะและนั่งรถไปยังประตูทิศเหนือใช้เวลาเกือบครึ่งชั่วโมง นี่ไม่ใช่การเดินทางข้ามเมืองเฉิงเหยา หลังจากมาถึงประตูทิศเหนือเมื่อเห็นกำแพงเมืองสูงตระหง่านและประตูที่เปิดอยู่ก็น่าตกใจจริงๆ อย่างไรก็ตามฉันเคยเห็นเย่หลิงในเมืองศักดิ์สิทธิ์มาก่อน ดังนั้นตอนนี้ฉันไม่รู้สึกแปลกใจเลย ประตูที่เปิดอยู่เป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งอันยิ่งใหญ่ของเมืองเฉิงเหยา และไม่จำเป็นต้องกังวลเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดที่บุกรุก ประตูจะถูกปิดชั่วคราวเว้นแต่จะมีคลื่นสัตว์ประหลาดขนาดใหญ่ ในเวลาอื่นประตูจะยังคงเปิดอยู่หลังจากแสดงตัวตนของเขาแล้ว เย่หลิงก็ออกจากเมืองเฉิงเหยาโดยตรง หลังจากออกจากเมืองเย่หลิงก็เรียกเฟิงจิ่วทันทีเฟิงจิ่วฉันต้องขอให้คุณไปเร็วกว่านี้ไม่เช่นนั้นเราจะโดนตามทันและเราจะเดือดร้อน รังสีไฟตกลงมาข้างๆเย่หลิง กลายเป็นร่างที่แท้จริงของเฟิงจิ่วสาวน้อยผู้หญิงยโสเงยหน้าขึ้น และเฟิงจิ่วก็พูดเบาๆไม่มีปัญหา ไม่ต้องกังวลปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน ฉันจะเก็บพวกเขาให้ห่างไกลอย่างแน่นอน แม้ว่าเย่หลิงจะไม่ได้บอกโดยตรงว่าสถานการณ์เป็นอย่างไร แต่เฟิงจิ่วซึ่งสามารถสื่อสารทางจิตใจได้ในระดับหนึ่ง ก็รู้อยู่แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น เฟิงจิ่วก็โกรธมากเช่นกันที่เย่หลิงถูกตามล่า หากไม่ใช่เพราะขาดความแข็งแกร่ง เฟิงจิ่วอาจจะรีบเร่งและฆ่าพวกเขาโดยตรง เมื่อผ่านสายตาที่แท้จริงของเขาแล้ว เย่หลิงก็สามารถเห็นความแข็งแกร่งของคนเหล่านั้นได้อย่างชัดเจน มีระดับที่ 4 หลายคน รวมถึงลำดับที่ 5 ด้วยมันค่อนข้างลำบากในการจัดการกับพวกเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อยังมีระดับที่ 5 อยู่ และฉันก็ไม่มีทางเผชิญหน้ากับพวกเขาแบบเผชิญหน้ากันในตอนนี้ ในเวลานี้ทำได้เพียงล่าถอยเพื่อความก้าวหน้าเท่านั้น และเพียงความแข็งแกร่งหากเป็นการเผชิญหน้ากันการก้าวย่างที่ไม่ระมัดระวังเพียงก้าวเดียวอาจนำไปสู่ผลที่ตามมาอย่างหายนะ ปีกของเฟิงจิ่วขี่ตรงไปที่โคนคอของเฟิงจิ่วสั่นอย่างรุนแรงและเกิดเพลิงไหม้อย่างรวดเร็วพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า ความเร็วนั้นเร็วมากเกินกว่าสัตว์เลี้ยงบินทั่วไปมาก อย่างไรก็ตาม นกฟีนิกซ์ยังได้รับสมญานามว่าราชาแห่งนก แล้วมันจะบินช้าได้อย่างไร นักล่าที่ติดตามเย่หลิงต่างลงจากรถแล้วขับออกจากเมือง หลังจากออกจากเมืองเมื่อเห็นไฟลุกออกจากท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว พวกเขาก็รีบเรียกสัตว์เลี้ยงบินของตัวเองออกมา ตอนนี้พวกเขาออกจากเมืองแล้ว พวกเขาสามารถดำเนินการได้โดยไม่ต้องอดกลั้น 100 ล้านเครดิต ทำให้นักฆ่าแต่ละคนโลภมาก ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเห็นว่าพวกเขาได้รับหัวของเย่หลิง ส่งภารกิจและได้รับเงินรางวัล 100 ล้านเครดิต เย่หลิงเป็นของฉัน อย่าแม้แต่จะคิด นั่นคือเหยื่อของฉัน พวกคุณทุกคนออกไปจากที่นี่ ไร้สาระ ใครจับเขาได้รางวัลก็เป็นของคนนั้น นักฆ่าเหล่านี้มีความโลภมากและไม่เคยคิดที่จะมอบเงินรางวัลก้อนโตให้กับใครเลย ดวงตาของพวกเขามืดบอดด้วยผลประโยชน์มหาศาล และตอนนี้พวกเขาทุกคนเชื่อว่าพวกเขาคือผู้ที่จะได้รับรางวัลก้อนโตเช่นนี้ บางคนรู้จักกันแต่บางคนไม่รู้ในเวลานี้พวกเขาทั้งหมดอยู่ในสถานะการแข่งขัน ฉันหวังว่าฉันจะสามารถจัดการกับคู่ต่อสู้ได้ตอนนี้เพื่อที่ฉันจะได้มีโอกาสเพลิดเพลินไปกับโบนัสเพียงอย่างเดียว ทะเลาะกันไปทำไม ทุกคนออกไปแล้วอย่าเถียงกันต่อเถอะไม่มีใครคิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำ นักฆ่าที่สงบสติอารมณ์คนหนึ่งดูทุกคน จากนั้นจึงขึ้นขี่สัตว์เลี้ยงบินได้และไล่ตามไปอย่างรวดเร็วในทิศทางที่เย่หลิงจากไป บ้าเอ๋ย อย่าปล่อยให้ผู้ชายคนนั้นไปถึงที่นั่นก่อน ไอ้เวรหยุดเดี๋ยวนี้ หยุด เย่หลิงเป็นเหยื่อของฉัน นักฆ่าที่เหลือหยุดโต้เถียงกันมากมายและขึ้นขี่สัตว์เลี้ยงบินของพวกเขาและไล่ตามเขาทันที พวกเขาจะยอมตามหลังได้ยังไงนั่นคือ100 ล้านคะแนนเครดิตเนื่องจากเฟิงจิ่วบินเร็วมาก นักฆ่าที่ตามหลังจึงเห็นเพียงแสงจางๆที่อยู่เบื้องหน้าพวกเขาเท่านั้น ไม่ว่าพวกเขาจะไล่ตามอย่างไร พวกเขาก็พบว่าไม่สามารถตามแสงแห่งไฟได้ทัน ไม่มีทางอื่นนักฆ่าเหล่านี้ทำได้แค่ติดตามอย่างเงียบๆในมุมมองของพวกเขาแม้ว่าพวกเขาจะตามไม่ทันตอนนี้ ก็ไม่สำคัญความทนทานของสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณนั้นมีจำกัดอยู่เสมอ ถ้าบินนานๆคงเหนื่อยและแวะเองแน่นอน ดังนั้น สัตว์เลี้ยงวิญญาณนักฆ่าแต่ละตัวจึงรักษาความเร็วนี้ไว้และติดตามต่อไป ในเมื่อตามไม่ทันก็ค่อยๆตามเขาไป ยังไงก็ตามเขาจะตามทันไม่ช้าก็เร็ว มีอีกร่างหนึ่งติดตามพวกเขาไปบนท้องฟ้าที่อยู่ไกลออกไปด้านหลังพวกเขา คนนี้คือหงซิ่วเธอกำลังขี่เหยี่ยวไฟที่ปรากฏก่อนหน้านี้บินสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าและติดตามเธอจากระยะไกล เธอเห็นว่านักฆ่าติดตามเย่หลิงด้วยความเร็วเท่ากัน และเธอก็มีบางอย่างอยู่ในใจ บทที่ 502 นั่นคือการใช้โอกาสนี้ในการฆ่าพวกเขาก่อน ซึ่งสามารถลดโอกาสที่เย่หลิงจะเผชิญกับอันตรายได้ชั่วคราว ด้วยความช่วยเหลือของเหยี่ยวไฟสัตว์เลี้ยงจิตวิญญาณระดับ 7 มันเป็นเพียงชิ้นส่วนเค้กที่จะฆ่าหรือทำร้ายทูตจิตวิญญาณระดับ 4 และ 5 เหล่านี้ในการลอบโจมตี เมื่อคุณก้าวจากระดับที่ 6 ไปยังระดับที่ 7 การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพอื่นจะเกิดขึ้น หากคุณยังไม่ข้ามขั้นตอนนี้ คุณยังคงไม่เข้าใจว่าความแตกต่างด้านความแข็งแกร่งนั้นใหญ่แค่ไหน ขณะที่คุณกำลังไล่ตามกันที่นี่ เรือเหาะหลายลำก็บินเข้ามาจากเมืองเฉิงเหยาทีละลำลำเรือเหาะเหล่านี้ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่คราวนี้เต็มมากโดยไม่มีข้อยกเว้น นี่เป็นเหตุผลที่เป็นไปไม่ได้เลยในอดีตและไม่ใช่แค่เรือเหาะกลุ่มนี้เท่านั้น ควรจะกล่าวว่ายังมีเรือเหาะอื่นอีกหลายลำในอนาคตและสถานการณ์ก็คล้ายคลึงกัน ในฐานะนักฆ่า คุณจะต้องไวต่อสิ่งรอบตัวมากขึ้น พวกเขาค้นพบมันแล้วและนักฆ่าคนอื่นๆก็มาที่นี่ด้วยมีเรนเจอร์โดดเดี่ยวมีทีมมีทุกประเภทตอนนี้มีคนเหล่านี้เพียงคนเดียวเท่านั้นที่มาที่นี่ นั่นคือการฆ่าเย่หลิงและนำหัวกลับไปเพื่อที่เขาจะได้รับรางวัล 100 ล้านเครดิตนักฆ่าต่างมองหน้ากันและพวกเขาก็มองเห็นความกลัวในดวงตาของกันและกัน บ้างก็มาจากเมืองศักดิ์สิทธิ์บ้างก็มาจากเมืองใหญ่อื่นๆและบ้างก็มาจากเมืองเล็กๆด้วยซ้ำในหมู่พวกเขาทูตจิตวิญญาณที่ทรงพลังที่สุดได้มาถึงระดับที่ 6 แล้วและผู้ที่อ่อนแอที่สุดทั้งหมดอยู่ที่ระดับที่ 4 ต่อจากนั้นนักฆ่าเหล่านี้ก็เริ่มลงมือปฏิบัติการเช่นกัน เนื่องจากพวกเขามาสายแล้วพวกเขาไม่สามารถรับข่าวเกี่ยวกับเย่หลิงได้ในทันที และพวกเขายังคงจำเป็นต้องดำเนินการสอบสวนบางอย่าง ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับนักฆ่าที่จะได้รับข้อมูลที่เป็นประโยชน์ มันต้องใช้เวลาพอสมควร ตอนนี้เวลาคือเงินนักฆ่าเหล่านี้รู้ดีว่านักฆ่าในเมืองเฉิงเหยาอาจได้เริ่มก้าวแรกแล้ว หากพวกเขาไม่เคลื่อนไหวเร็วขึ้น ฉันเกรงว่าพวกเขาจะไม่สามารถดื่มซุปได้ในที่สุด หมาป่าบาง เขาก็อยู่ในหมู่พวกเขาด้วยความแข็งแกร่งของเขาอยู่ที่ระดับ 5 เขาไม่อ่อนแอในหมู่นักฆ่ากลุ่มนี้ เขาถือว่าสูงกว่าค่าเฉลี่ย เมื่อเห็นว่ามีคนมากมายรอบตัวเขา โชหลางก็ดูน่าเกลียดเล็กน้อย ฉันคิดว่าฉันเร็วที่สุด แต่ดูเหมือนว่าฉันจะคิดมากไปไม่มีทางอื่นใดจากเมืองศักดิ์สิทธิ์ไปจนถึงเมืองกลอรี่คุณต้องนั่งเรือเหาะระหว่างนั้น โชหลางรู้ข่าวล่วงหน้าเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ดูเหมือนว่าครั้งนี้มันอาจไม่ง่ายขนาดนั้น ดวงตาของโชหลางค่อยๆเปลี่ยนเป็นเย็นชาผู้คนรอบตัวเขาจะขัดขวางเขาอย่างไม่ต้องสงสัย และพวกเขากำลังเสนอรางวัล100 ล้านเครดิต แต่มันไม่ง่ายเลยที่จะได้รับ ปัญหานี้ไม่ได้มาจากเป้าหมายของผู้เล่น แต่มาจากนักฆ่าไม่เพียงแต่โชหลางเท่านั้น แต่นักฆ่าคนอื่นๆก็เข้าใจด้วยว่าสิ่งต่อไปนี้จะเป็นการต่อสู้ระหว่างมังกรและเสืออย่างแน่นอน มีเพียงคนคนเดียวเท่านั้นที่จะได้เย่หลิง ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่ทุกคนจะได้รับส่วนแบ่ง เห็นได้ชัดว่าไม่สมจริงในเมื่อเขาเป็นนักฆ่าแล้วเขาจะไม่โลภได้อย่างไร ใครๆก็อยากเก็บไว้ใช้เอง ใครๆก็อยากแบ่งปันให้คนอื่นได้นักฆ่าแยกทางกันทีละคนโดยไม่พูดอะไรสักคำ และพวกเขาก็เริ่มมองหาร่องรอยในเวลานี้ณเมืองอันศักดิ์สิทธิ์นี้ ในฐานะผู้ถือเงินรางวัลซุนหาวสามารถรู้ได้ว่ามีกี่คนที่ยอมรับงานที่เขาโพสต์ เมื่อเห็นนักฆ่าจำนวนมากรวมถึงนักฆ่าระดับ 6 ซุนหาวก็รู้สึกสบายใจมาก หากเย่หลิงยังสามารถกลับมามีชีวิตอีกครั้งต่อหน้านักฆ่าจำนวนมาก เขาซุนหาวจะเขียนชื่อของเขากลับด้านฮาซุน หลานชายที่ดี แม้ว่าเย่หลิงจะแข็งแกร่งมากแล้วในตอนนี้ แต่เขาก็ยังต้องรับมือกับนักฆ่าจำนวนมาก และผลลัพธ์สุดท้ายก็ปรากฏชัดในตัวเอง ซุนหาวดูเหมือนจะเห็นเย่หลิงถูกฆ่าและขอความเมตตาก่อนที่จะตาย เมื่อเขาคิดถึงเรื่องนี้ซุนหาวก็ตื่นเต้นมาก ในที่สุดคนที่เขาขุ่นเคืองมานานก็จะถูกจัดการในที่สุดเขาจะไม่พอใจในใจหรือเปล่า เย่หลิง ถ้าอยากจะตำหนิก็โทษตัวเองแล้วทำไมต้องอยู่กับเซินเมิงหยาด้วย สูตร คุณนำสิ่งนี้มาสู่ตัวเองอย่าโทษฉันที่โหดเหี้ยม คุณต้องรู้ว่าฉันใช้เงินไปทั้งหมด100 ล้านเครดิตเพื่อคุณหากคุณไม่ตายฉันจะต้องเสียใจจริงๆสำหรับ100 ล้านเครดิตของฉันซุนหาวพึมพำกับตัวเองในห้องตอนนี้เขาต้องการเห็นร่างของเย่หลิง ซุนหาวไปตลาดมืดโดยไม่ได้รับอนุญาตเพื่อให้รางวัลแก่ซุนหาว มีเพียงซุนหาวเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้และไม่มีใครในครอบครัวของเขารู้เรื่องนี้เลย หากครอบครัวรู้ว่าซุนหาวใช้เงิน100 ล้านเครดิตเพื่อจัดการเย่หลิงมันคงจะแปลกเท่าพ่อของเขาไม่ทุบตีเขาจนตาย ฉันเคยเห็นคนสุรุ่ยสุร่ายแต่ฉันไม่เคยเห็นคนสุรุ่ยสุร่ายที่เรียบง่ายเช่นนี้มาก่อน ตอนนี้ฉันเกลียดเย่หลิงและซุนหาวที่บ้าคลั่งไปแล้ว ฉันไม่สามารถควบคุมได้มากขนาดนั้นอีกต่อไป เขาแค่อยากให้เย่หลิงตาย ไม่ว่าราคาจะเท่าไรเขาก็ต้องปล่อยให้เย่หลิงตายเมื่อเย่หลิงเสียชีวิตเท่านั้นที่เขาจะสามารถกำจัดความเกลียดชังในใจได้ และจากนั้นเขาก็จะมีโอกาสเข้าใกล้เซินเหมิงหยาได้